สำหรับผู้ที่ มีความศรัทธา ในศาสนาเนี่ยออกจากเรือนบวช เป็นบรรพชิต ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วเนี่ย การจะละสักกายทิฏฐินั้นเนี่ยก็ต้อง กระทำให้เห็นจริงๆจังๆนั่นเอง ซึ่งครั้งหนึ่งที่จะยกเหตุการณ์นี้ในสมัยพุทธกาลที่ ท่านพระภัททิยะเนี่ยซึ่งเป็น พระเจ้าแผ่นดินของวงศากยะตระกูลเนี่ย ออกบวชตามพระผู้มีพระภาค ผู้ทรงผนวดแล้วเนี่ย ซึ่งพระองค์ยังเป็นกษัตริย์อยู่เนี่ย ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยก็มี วงศากยะเนี่ยออกบวชด้วยกัน หลายท่าน ก็คือท่าน อนุรุทธะนะซึ่งเป็นสหายกันนั่นเอง ท่านอานนท์พระคุอิมพิละเทวทัต แล้วก็มีอุบาลีเนี่ยผู้เป็นภูษามาลาเนี่ยก็คือผู้ที่ดูแลรับใช้ ซึ่ง ครั้งนั้นน่ะท่านพระภัททิยะเนี่ย ก็ทูลให้พระศาสดาเนี่ย บวชให้แก่อุบาลีผู้เป็นภูษามาลาก่อน เพื่อจะทำอัญชลีนะทำการลุกลับทำอัญชลี นะเพื่อจะทำการอภิวาทนั่นเอง อันนี้ก็เป็นนัยยะหนึ่งที่จะให้เห็นถึงการละสักกายทิฏฐิ นะการถือตัวว่า นั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา สำหรับผู้ที่ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตนั่นเอง ที่เห็นเป็นรูปธรรม และอีกนัยยะหนึ่งก็จะเห็นว่า สำหรับผู้ที่มีกองสมบัติ กองโภคะมากเนี่ย ก่อนที่ท่านเหล่านั้นจะออกบวชเนี่ยจะไม่เห็นเลยว่าท่านเหล่านั้นได้นำทรัพย์สิน ติดตัวไปด้วย นะ เพื่อจะนำทรัพย์สินนั้นนะไป ใช้ในขณะที่ยังเป็นนักบวชอยู่ นะจะไม่เห็นเลย นะไม่ว่าจะเป็นท่านพระภัททิยะก็แล้วแต่นะท่านถอดนะ เครื่องทรงต่างๆที่ประดับด้วยแก้วแหวนเงินทองนะ ในครั้งนั้นนะให้ท่านอุบาลีเนี่ยเพื่อจะกลับไป นะใช้ชีวิต ในเมืองแต่ท่านอุบาลีเนี่ย คิดได้ว่าถ้าขืนกลับไปเนี่ย เจ้าสักยะทั้งหลายเหี้ยมโหดนักนะ จะพึงให้ข้าเสียเพราะว่าคิด ว่าท่านอุบาลีเนี่ยปล่อยให้ตระกูล ท่านพระภัททิยะเนี่ยออกบวช ก็ คิดว่าเนี่ย เจ้าสักยะทั้งหลายเนี่ยกุลบุตรทั้งหลายเนี่ยยังบวชได้ท่าไหนตัวเองจะบวชไม่ได้ นะก็เลยแก้ห่อเครื่องประดับนั่นน่ะแขวนไว้บนต้นไม้แล้วก็ผู้ใดเห็นผู้นั้นจงนำไปเถิด แล้วก็ตาม ท่านพระภัททิยะและก็วงสักยะทั้งหลายเนี่ยเพื่อไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเพื่อทูลขอบวชนั่นเอง อันนี้ก็เป็นนัยยะว่าสำหรับ ผู้ที่ มีกองสมบัติมากมายเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ยสกุลบุตร ซึ่งเป็นบุตรเศรษฐีคหบดีเนี่ย หรือท่านรัตปาระก็ตาม ผู้ที่มีกองสมบัติมากมายเนี่ย ก็จะไม่นำทรัพย์สินเงินทองต่างๆ ติดตัวไปเนี่ย ในขณะบวชนั่นเอง เพราะในยะตรงนี้เนี่ยก็มองเห็นว่า นะ ถ้า การเข้าไปบวชเนี่ย มีทรัพย์สินติดตัว นะ เงินทองเนี่ยติดตัวเข้าไปเนี่ย ก็จะเป็นมลทินในการที่จะละอุปธิหรืออุปทานเนี่ยว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราไม่ได้นั่นเอง นะในภายนอก นะ ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องภายในเลยก็คือขันธ์ห้าเนี่ยที่ สัตว์ยึดถืออยู่เนี่ย ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเนี่ย ว่านี่ของเรานี่เป็นเรานี่เป็นตัวตนของเราอยู่ เพราะนั้นก็คงจะต้องโอปนยิโกหรือน้อมเข้ามาในตนว่าการที่กุลบุตร หรือผู้มีศรัทธาแล้วเนี่ย ที่หวังจะ บรรพชาอุปสมบทเนี่ยออกจากเรือนคำว่าออกจากเรือน เป็นบรรพชิต ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนนั้น มีนัยยะอย่างไร ก็คือต้องละ กองโภคะน้อยใหญ่ลาวงญาติน้อยใหญ่นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าไม่กระทำตามลำดับอย่างนี้เนี่ย การจะเข้าถึงสัทธานุสารีหรือธรรมานุสารีเนี่ย ก็ไม่อาจจะเป็นฐานะที่จะเป็นไปได้ ไม่ต้องไปกล่าวถึงเรื่องของ อริยบุคคลโสดาบันสกทาคามีอนาคามีเลย นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แต่ละบุคคลจะเห็นนัยยะตรงนี้เป็นปัจจตังเฉพาะตนนั่นเอง ถ้าเราหวังความ หลุดพ้นจากกองทุกข์หรือสังสารวัฏเนี่ย นะเพื่อจะไม่ให้เป็นมลทินในอุปธิทั้งหลายเนี่ย ก็ควรจะทำให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะ ทำได้ นั่นเอง นะอันนี้คือนัยยะของการละสักกายทิฏฐิสังโยชน์ตัวแรกนะ ซึ่งยังต้องมีอีกตั้ง9ตัว สำหรับเบื้องต้นก็คือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาความลังเลสงสัย ศีลปตปามาสนะ การ ถือเอาศีลและพจน์เนี่ยที่ผิดความมุ่งหมายที่แท้จริงที่พระศาสดา ทรงตรัสไว้นั่นเอง ยังจะต้องละ เพิ่มอีกทั้ง2ตัวกว่าจะเข้าถึงความเป็นอริยบุคคลโสดาบัน ยกตัวอย่างให้เห็น กรณีของท่านพระรัตปาระเนี่ยที่ ออกบวชนะขอมารดาบิดาออกไปบวชซึ่งครั้งนั้นมารดาบิดาก็ไม่ได้ ยินยอมแต่ท่านก็ มีความพยายามคืออดข้าวอดน้ำอยู่หลายวัน นะไม่ยอมกินข้าวกินน้ำจน เพื่อนๆมาขอร้อง มารดาบิดาว่าถ้าขืนปล่อยเป็นอย่างนี้ รัตปาละต้องเสียชีวิตแน่และก็พ่อแม่ก็มารดาบิดาก็จะไม่ได้เห็น ก็ขอให้ไปบวชเถิดถ้าอยู่ไม่ได้เนี่ยในธรรมวินัยของพระศาสดาเนี่ย เดี๋ยวก็ได้กลับมาครองเรือนซึ่งครั้งนั้นมารดาบิดาก็ได้ ยอมอนุญาตให้ออกบวช จนท่าน บรรลุอรหันต์และก็ กลับมาเยี่ยมนะ ครอบครัวของมารดาบิดา ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ย มารดาบิดาเนี่ยก็ได้ให้คนใช้เนี่ย นำเงินและทองมากอง นะเป็นสองกองก็คือเงิน กองหนึ่งทองกองหนึ่งสูงขนาด บุรุษ ยืนอยู่ข้างหนึ่งนะมองไม่เห็น บุรุษอีกข้างหนึ่งนะคิดดูว่า กองโภคสมบัติจะ เยอะขนาดไหน แล้วก็ให้ภรรยาเก่าของท่าน รัตปาละทั้งหลายเนี่ย แต่งตัวประดับประดาด้วย ความสวยงามอลังการนั่นเองเพื่อจะ ล่อให้ท่านรัตปาละเนี่ย ติดใจ และก็ลาสิกขาออกมาเนี่ย ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ย มารดา ก็ได้กล่าวกับท่านรัตปาระว่าเนี่ยพ่อรัตปาระ ทรัพย์กองนี้เป็นส่วนของมารดา กองอื่นเป็นส่วนของบิดา ส่วนของปู่อีกกองหนึ่ง เป็นของพ่อผู้เดียวเนี่ย คือจะยกทรัพย์เนี่ยให้กับท่านรัตปาระ พ่ออาจใช้สอยทรัพย์สมบัติและทำบุญได้พ่อจงลาสิกขาศึกเป็นคฤหัสถ์มาใช้สอยสมบัติ และทำบุญไปเถิด ท่านพระรัตปาระได้ตอบว่าดูก่อนคฤหบดี ถ้าท่านพึงทำตามคำของอาตมาภาพได้ ท่านพึงให้เขาขนกองเงินกองทองนี้ บรรทุกเกวียนให้เข็นไปจมเสียที่กลางกระแสแม่น้ำคงคา ข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะความโศกความล่ำไร ความทุกข์โทมนัส และอุปายาสะ มีทรัพย์นั้นเป็นเหตุ จะเกิดขึ้นแก่ท่าน เห็นไหมนัยยะนี้ก็สำคัญนะ การยึดติดในทรัพย์สินเงินทอง ก็จะเป็นเหตุแห่งความทุกข์นั่นเองเมื่อทรัพย์นั้นนะ เสื่อม ไปสูญไปนะหมดสิ้นไป ลำดับนั้นภรรยาเก่าของท่านพระรัตปาระ ต่างจับที่เท้าและถามว่า พ่อผู้ลูกเจ้า นางฟ้าทั้งหลายผู้เป็นเหตุให้ท่านประพฤติพรหมจรรย์ นั้นเป็นเช่นไร นะ ก็เข้าใจว่าท่านรัฐปาระเนี่ย ประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยเพื่อจะหวังได้ ไปเกิดในภพเทวดาเพื่อจะได้สวยสุขใน นางฟ้านั่นเอง ท่านรัฐปาระก็ตอบว่าดูก่อนน้องหญิง เราทั้งหลายประพฤติพรหมจรรย์ เพราะเหตุแห่งนางฟ้าทั้งหลายหาไม่ได้ ในกรณีนี้ก็เป็นนัยยะที่ชี้เห็นว่า แม้แต่มารดาบิดาเนี่ยนำทรัพย์สินมา ขนาดนั้นเนี่ยเพื่อจะให้ท่านรัฐปาระเนี่ย หลงใน กามคุณนั่นคือ ทรัพย์สินเงินทอง แทนที่ท่านจะ กล่าวว่านำทรัพย์สินเนี้ย ไป บำรุงสงฆ์หรือสาวกของพระศาสดาหรือพระศาสดาเนี่ย ทำไมท่านไม่กล่าวอย่างนั้น เพราะว่าจิตของท่านเนี่ยไม่ได้มองว่าสิ่งเหล่านี้นี่ของเรานี่เป็นเรานี่เป็นตัวตนของเรานั่นเองในทรัพย์สินที่มีอยู่เพราะว่า สิ่งเหล่านี้จะเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์และโทมนัสเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ถ้าบุคคลใดเนี่ย ยังมีความกำหนัดความพอใจใน สิ่งเหล่านี้อยู่เนี่ย ความทุกข์และโทมนัสเนี่ยก็จะบังเกิดขึ้นนั่นเอง แต่ในนิพพานเนี่ย ในสภาวะนั้นน่ะ คือความสุขเนี่ยเกิดจากการไถ่ถอนอุปทานความยึดมั่นในตัวตน ว่านี่ไม่ใช่ของเรานี่ไม่ใช่เป็นเรานี่ไม่ใช่ตัวตนของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่ ชาวโลกทั่วไปเนี่ยจะเข้าใจในยานี้นั่นเอง